จากนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ที่ให้ความสำคัญกับการกระชับความเชื่อมโยงกับประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เพื่อเสริมสร้างโซ่อุปทานระดับภูมิภาคให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กระทรวงพาณิชย์จึงได้ริเริ่มโครงการสร้างเครือข่ายเชื่อมความสัมพันธ์ระดับผู้นำ ภาครัฐ และเอกชนของไทยกับกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เพื่อขับเคลื่อนการค้าและการลงทุนระหว่างกัน โดยดำเนินการตามแนวทางประชารัฐที่มุ่งเน้นความร่วมมือกับภาคเอกชนอย่างใกล้ชิด โครงการแรกคือ โครงการสร้างเครือข่ายระดับผู้นำภาครัฐ และเอกชนไทย กัมพูชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เชิญผู้นำภาครัฐ และภาคเอกชนกัมพูชา เยือนไทย และจัดกิจกรรม พบปะกับผู้นำภาครัฐ และภาคเอกชนของไทย ในบรรยากาศแบบเป็นกันเอง เพื่อสานสัมพันธ์ สู่การเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่แนบแน่นต่อไป โดยเชิญนักธุรกิจชั้นนำชาวกัมพูชาร่วมกว่า ห้าสิบห้า คน เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ซุปเปอร์คาร์ และบิ๊กไบค์ เป็นคาราวาน จากกรุงพนมเปญสู่พัทยา และจัดกิจกรรมให้พบกับนักธุรกิจชั้นนำของไทยในภาคตะวันออก และเชิญผู้นำภาครัฐ และเอกชนกัมพูชาอีก ห้าสิบเอ็ด ราย เดินทางด้วยเครื่องบินมาสมทบ นำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กัมพูชา และนายฮุนมานี สมาชิกรัฐสภา ซึ่งเป็นบุตรของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน พร้อมจัดงานเลี้ยงรับรองคณะทั้งหมดที่กรุงเทพ ผู้บริหารระดับสูงและนักธุรกิจชั้นนำของกัมพูชา หนึ่งร้อยหก ราย และของไทยกว่า หนึ่งร้อย ราย ได้ร่วมงานเลี้ยงรับรอง ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรี ดอกเตอร์สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กัมพูชา นายปานสรศักดิ์ ร่วมเป็นประธาน และกล่าวสุนทรพจน์ นอกจากนี้ได้มีการพบปะทวิภาคี ระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของทั้งสองประเทศ หารือขยายความร่วมมือการค้าการลงทุน โครงการที่สองคือ โครงการ ซี แอล เอ็ม วี ที Forum ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ เพื่อเป็นเวทีในการเสริมสร้างบทบาทความเข้มแข็งให้กับกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ที ในกรอบประชาคมอาเซียน โครงการที่สาม เป็นโครงการสร้างเครือข่ายนักธุรกิจชั้นนำของ ซี แอล เอ็ม วี ที ผ่าน Executive Program โดยกระทรวงพาณิชย์จะเชิญผู้บริหารบริษัทชั้นนำและผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานภาครัฐรวม หกสิบ รายจากทั้ง ห้า ประเทศเข้าร่วมสัมมนาและสร้างความคุ้นเคยเสนอความคิดสร้างสรรค์เพื่ออาเซียนร่วมกัน การดำเนินโครงการทั้ง สาม จะก่อให้เกิดความร่วมมือที่แน่นแฟ้นของ ซี แอล เอ็ม วี ที สร้างเครือข่ายเพื่อการขับเคลื่อนและการเติบโตในทุกมิติร่วมกันต่อไป